บรรยากาศดีๆ ดูสองพี่น้อง สองพี่น้อง สองพี่น้อง โอ้ย บ่มีเงินขุน ถ้ามีเงินขุนมันต้องล็อกไผล็อกมันเด็กน้อยน่ะ กระป๋องไผกระป๋องมัน กินอาหารเม็ดนะ มื้อหนึ่งได้กินผู้ละโลยังดี มันสิใหญ่ มันสิแข็งแรง นางเฟิร์นนี่แม่เพิ่นอึดนมเนี่ย ปานนั้นก็สูงส่ำอ้ายพู้นเด้อ ควายสิบแปดเดือน เจ็ดเดือน สิบแปดเดือน กับน้องเฟิร์น น้องเฟิร์น สี่เดือนน้อย สี่เดือนครึ่ง ออกเกิดมีนา เอิ้นหาหมู่แล้วอรุณ เอิ้นหาเอื้อยน้ำฝนล่ะ ชอบเล็บเจ้าธันวา เจ้าธันวาเล็บสวยสวย เล็บนี่เพียงกันจัดปัด บ่มีขบบ่มีขี้เด้ แม่เพิ่นเล็บทั้งหลังบ่ปานใด เล็บหลัง เล็บหน้าแม่เพิ่นงามอยู่ ลมเย็นปานนี้ก็กล้ามีหินเนาะ เอาเด็กน้อยออกมาหัดกินอาหารร่วมกันค่ะ เขาจะได้บ่ชนกัน เอาบิ๊กจิ๋วก็ออกมาละ บิ๊ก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 อย่าไปวนเขา เขาคิดเด้ บิ๊กจิ๋ว
โอ้ ขี้ตมไปมันไปล้างมันเน่า
อืม อืม มันห่อไว้ หิน หินกัดมัน ก็เฮ็ดเป็นผ้าขี้ริ้วห่อ เป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง มาละ สามสหายมาละ อย่าทำเพื่อนนะ เบลขี้ดื้อเด้ มึนมึนเด้น่ะ ดังไปจุ่มน้ำเป่าเล่นเบิดมื้อใดอะ สิโคเลให้หมู่เลย อ่ะกิน นะช้างอย่าทำ เนี่ยลูกช้างอุดรสองตัวเนี่ยค่ะ สูสีกันนะพี่น้อง เขาเกิดไล่กัน ตัว ตัว ตัวพี่เกิดสิบหก ตัวน้องเกิดยี่สิบสองอ่ะ ลื่นกันหกมื้อ มุกดา มุกดาอยู่กับแม่บุญธรรมบ่ อ่า เฮ็ดกันนะ อ่า อ่า ไล่อ้ายไปจนได้ อย่าเฮ็ดน้องเฟิร์นนะ อย่านะเบล อย่าทำน้องนะ น้องกินผู้ดีก็ด้อพุ่นนะ สาวอันนั้นยังหมุนกินอยู่พุ่น กินดีๆลูก น้องบิ๊กน้อย เอ้า คือสนน้องแหงแท้ แหม แหม สนเขาปิวแวนมาหนึ่ง